ทำธุระไม่ใช่ do my business สวัสดีค่ะทุกคน do my business business แบบนี้หมายถึงธุรกิจเลยนะคะ ถ้าเราบอกว่าเราทำธุรกิจ ก็อาจจะใช้คำว่า do my business ได้ หรือว่า run my business ก็ได้ run ที่แปลว่าวิ่งนะคะ เอามาใช้กับคำว่า business ก็คือดำเนินธุรกิจได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะพูดว่าทำธุระค่ะ จะไม่ใช้คำว่า do my business ค่ะ จะไปใช้คำว่า errand errand หมายถึงธุระจุกจิก ยกตัวอย่าง ไปซื้อของซื้อกับข้าว ไปจ่ายเงินที่ธนาคาร ไปเติมน้ำมันในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็น errand นะคะ errand คือธุระจุกจิก เวลาเราทำธุระจะใช้คำว่า do an errand หรือ run an errand ก็ได้ สังเกตวิธีการใช้ของฝ้าย errand เป็นคำนามนับได้ เพราะฉะนั้นมีเสียงออ่างด้วยก็เปลี่ยนเป็น an errand หรือถ้าหลายธุระเราอาจจะใช้คำว่า lots of errands some errands ยกตัวอย่างเช่นเราจะบอกเพื่อนว่าวันนี้ฉันมีธุระต้องทำหนึ่งเรื่อง I have an errand to run today. I have an errand to run today. แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งเรื่องอาจจะพูดว่า I have some errands to run today. I have some errands to run today.
เอาอีกเอาอีก ถ้า
สมมติเราจะบอกเพื่อนว่า ฉันจะทำธุระให้พ่อนิดหน่อยหลังเลิกงาน I will run a few errands for my dad after work. หรือตัวอย่างสุดท้าย ฉันมีธุระต้องทำเยอะเลยอ่ะพรุ่งนี้ I have lots of errands to run tomorrow. I have lots of errands to run tomorrow. และนี่ก็คือคำว่า run errands ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ขออีโมจิรูปหัวใจที่คอมเมนต์ให้ฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย